หน่องธนาพาสาวแพรวาไปดูหนัง เป็นอีกหนึ่งคู่รักหวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริรักษ์และนางเอกสาวแพรวานิชาพัฒน์เพราะว่ามีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งนอกจากจะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันแล้ว ยังมีโมเมนต์ความฮาด้วยล่ะค่ะ เพราะต่างก็เป็นคนเฮฮาด้วยกันทั้งคู่ เวลาอยู่ด้วยกันจึงมีโมเมนต์ความฮาออกมาให้ติดตามกันตลอด ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาอีกครั้งหลังหน่องโพสต์ภาพโมเมนต์ที่พาแฟนสาวไปดูภาพยนตร์สไปเดอร์แมน งานนี้เมื่อสาวแพรวาเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้ จึงได้แต่งตัวจัดเต็มมาเป็นสไปเดอร์แมน ซึ่งหน่องก็ได้ออกมาเผยแคปชั่นแซวแฟนสาวไว้ด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงนั้นมาฟังกันเลยดีกว่า เต็มที่เลยแพรวา สนุกอยู่คนเดียวเลย ความลำบากอย่างเดียวของการใส่ชุดก็คือ ตอนจะแคะจมูกเพราะต้องงัดหน้ากากออกมาแคะทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า เอาจริงป้ารูปที่แล้วข้านึกว่าเอ็งอุ้มน้องวันใหม่ ก็ว่าทำไมน้องตัวยาวจัง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเปิดหน้า หลายคนก็แห่เดาไปว่า เป็นน้องสาวอย่างน้องวันใหม่หรือเปล่านะ ที่แท้ก็เป็นสาวแพรวาคนสวยนี่เองล่ะค่ะ แต่งจัดเต็มขนาดนี้เชื่อว่าคนคงจะมองกันทั้งโรงภาพยนตร์แน่นอนเลย ยอมใจชุดไปดูหนังของสาวแพรวาจริงๆค่ะ และยอมในความน่ารักของหน่องจริงๆ เพราะตามใจแฟนสาวทุกอย่าง